สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมเรื่องราวข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ล่าสุดมีรายงานว่าสโมสรทีมในไทยลีกหนึ่งทั้งสิบหกสโมสร นัดกันประชุมหารือโควต้านักเตะต่างชาติไทยลีกในฤดูกาลหน้าสำหรับโควต้านักเตะต่างชาติไทยลีกในปัจจุบัน ส่งผลต่อการลงสนามของนักเตะไทยเป็นอย่างมากสำหรับโควต้านักเตะต่างชาติในปัจจุบัน ลงทะเบียนนักเตะต่างชาติ ห้า คน เอเชีย หนึ่ง คน และอาเซียนไม่จำกัด คือ ห้าบวกหนึ่ง บวกอาเซียนไม่จำกัด ส่วนในวันแข่งขันต่างชาติจะลงสนามได้ สาม คน เอเชีย หนึ่ง คน และอาเซียน สาม คน สรุปทีมหนึ่งอาจจะมีนักเตะต่างชาติลงสนามถึงเจ็ดราย ล่าสุดมีการส่งเอกสารให้ทุกสโมสรรับทราบ หารือประเด็นโควต้านักเตะต่างชาติบนเวทีไทยลีก โดยทางเลือกที่หนึ่งลงทะเบียนต่างชาติได้ ห้า คน ส่งรายชื่อได้ สาม คนในวันแข่งขัน และลงสนามได้ สาม คน ทางเลือกที่สองลงทะเบียนต่างชาติได้ ห้า คน ส่งรายชื่อต่างชาติได้ ห้า คนในวันแข่งขัน แต่ลงสนามได้ สาม คน ส่วนประเด็นโควต้าอาเซียน ทางเลือกที่หนึ่งไม่ลดจำนวน ทางเลือกที่สองลดจำนวนในฤดูกาลหน้า และแต่ละทีมจะส่งรายชื่อนักเตะไทยอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี อย่างน้อยทีมละหนึ่งคนในวันแข่งขัน จากทั้งหมด ยี่สิบ คน ล่าสุดมีรายงานว่าทีมชาติไทยชุดบูล็อกหรือ ยู ยี่สิบ อดใช้งานพีรวัส ฟิลบาว กองหลังวัย สิบหก ปี ลูกครึ่งไทยเยอรมัน เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน โดยทางพีรวัส ฟิลบาว กองหลังลูกครึ่งไทยเยอรมัน ไม่สามารถเดินทางมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ได้ เพราะทางทีมชาติไทยเพิ่งส่งหนังสือขอตัวแข้งวัย สิบหก ปีจากสโมสรคารุส ต้นสังกัดในเยอรมัน หลังจากที่ประกาศผ่านสื่อเป็นเวลาที่กระชั้นชิดเกินไปในการเดินทางและดำเนินการขั้นตอนต่างๆได้ทัน ซึ่งครั้งหน้าทางสมาคมฟุตบอลคงต้องแก้ไขส่งหนังสือขอตัวไปเนิ่นๆกว่านี้ โดยก่อนหน้านี้เป็นเอราวัณกานิเยีย ริมเส้นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสจากสโมสรโอลิมปิกลียงก็พลาดช่วยทีมชาติไทยชุดบูล็อกหรือ ยู ยี่สิบ หลังจากที่ทางสมาคมฟุตบอลยื่นเรื่องขอตัวเป็นเวลาที่กระชั้นชิดเกินไปทำให้เจ้าตัวพลาดช่วยทีมชาติไทยชุดบูล็อกหรือ ยู ยี่สิบ มาซาทาดะ อิชิ กุนซือระดับปรมาจารย์ใช้แผนหลอกสเกาเกาหลีใต้ มาซาทาดะ อิชิ กุนซือทีมชาติไทยนำลูกทีมลงฝึกซ้อมก่อนบินไปเกาหลีใต้ในการคัดบอลโลกโซนเอเชียในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา โดยทางกุนซือแดนประดิษฐ์สั่งลูกทีมถอดเบอร์เสื้อนักเตะทั้ง ยี่สิบสาม รายออกหมด เพื่อป้องกันทีมงานสเกาจากเกาหลีใต้ที่กำลังจับตาฝึกซ้อมของทีมชาติไทย โดยทั้งสองทีมจะเผชิญหน้ากันนัดแรกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานี้เวลา สิบแปด นาฬิกาที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียม และนัดที่สองจะกลับมาเล่นที่สนามราชมังคลาในวันที่ ยี่สิบหก มีนาเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าสองนัดไทยเราจะเก็บแต้มจากเกาหลีใต้ได้กี่แต้ม ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลไทย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ